อัดคลิป คอยอัดคลิปเรียวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยาก ด่าน obby สุดโหดโหดอะไรขนาดนั้นนะ ฮะมันสิโหดอะไรขนาดนั้นนั่น มันสิโหด มันสิโหด โอเค ก็ตั้ง3 คนน่ะ เพื่อนขึ้นบันไดสีลุงไอ้หมอนมีมา ไป เพื่อนฉันไปทางนี้ ทำไมเบคอนไม่ยอมไปทางนั้นน่ะ <coughs> แบบฉันก็ตัวอ้วนนะ เอา อ๋อฉันต้อง กลับ เอ้าเดี๋ยว หนูกินหนูก็กินอยู่แต่
ไป
เดี๋ยวเล่นด่านออบบี้สุดโหดอยู่เอ้า เบคอน ตอนนี้เหลือเราอยู่2 คนแล้วนะ จะกินอยู่ตอนหนูเล่นด่านออบบี้อยู่เนี่ย ยากก็ยาก เบคอนนายมาฉันรักนายนะ ฉันน่ะเป็นเพื่อนนายอยู่นะ แต่ฉันก็เป็นนูบ ก็ได้
น้องนึกว่าจะไม่มา
โอเคเขาเหยียบบันได มาเพื่อน เบคอนมา โอเคไป เฮ้ยยาก เอ้า ดู เบคอนเหยียบ แดง ฟ้า เอาเพื่อน มาเบคอน เบคอนจะถึงแล้วนะ
มันไม่กรอบหรอก เพราะว่ามันอุ่นตั้งแต่เช้าแล้ว
เอ้า เบคอนเร็ว ฉันปวดหัวกับนายเนี่ย เร็ว ฉันได้ยินอยู่นะว่าฉันต้องผ่านด่านออบเบียนนี้ให้ได้เลยนะเพื่อน เบคอนมา
มันฟังรู้เรื่องเหรอคุยกันรู้เรื่องเลยเหรอเนี่ย
ไม่ไอเบคอนมันฟัง มันอะฟังกับรู้เรื่องอยู่ แต่มันรู้ว่าหนูคือคนไทย เพื่อนมา
เข้าใจกันด้วย
คุณเบคอนเบี้ยวไม่เวลาหมดแล้ว มา ไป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  ไปเร็ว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  วัด
กินทำไม
เบคอน เพื่อนฉันว่าฉันออกเกมเนี่ย เฮ้ย